สวัสดีครับวันนี้มีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มมาแนะนำกันนะครับกับ Arken Finance นั่นเองนะครับ Arken Finance เนี่ยก็เป็นทีม Developer คนไทยนะครับ ซึ่งล่าสุดเขาเนี่ยไป แข่ง เอส ซี บี Hackathon มานะครับ ก็ได้ที่ สอง มานะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่เป็น Trading Terminal นะครับ แบบ Poocoin Dex Guru นะครับ หรืออื่นๆนะครับ ที่จะเป็นหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะค่อนข้าง friendly นะครับ ก็คือมีทั้งส่วนประกอบในการ swap นะครับ จะเป็น เมนู swap อย่างนี้นะครับ มีตัวกราฟนะครับ ซึ่งกราฟก็ใช้ เอ พี ไอ ของ Tradingview นะครับ สามารถ ลากเส้นกราฟทำอะไรต่างๆ ตี Fibo ได้นะครับ แล้วก็สามารถดูได้ สูงสุดได้ถึง หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แล้วก็ สั้นสุดก็คือ หนึ่ง นาทีนะครับ จะยังไม่ถึงบล็อกต่อบล็อกเนาะอันนี้ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ และด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเมนู Favorite นะครับ ดู Top Gainer ดู Top Loser ได้นะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สามารถก๊อปนะครับ ตัว address ต่างๆมา ไว้บนนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกเหรียญเกม เหรียญเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถเข้ามาก๊อปแล้วก็เก็บไว้เป็น list ได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกดี มันก็จะเหมือนเราดูบน Tradingview เนาะแล้วก็มี list ของ อะไรต่างๆได้นะครับ และที่น่าสนใจคือสามารถดู ticker ด้านล่างได้นะครับว่า มีการเทรดอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งฐานข้อมูลจะถูกดึงจาก บี เอส ซี Scan นะครับ อย่าง Order เนี่ยเจอ Order Bot นะ ไม้ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ เจ็ดพัน เหรียญเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มันก็จะมาหน้าของ บี เอส ซี Scan นั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นเนาะอันนี้ก็สามารถเช็คได้ครับ แล้วก็นั่งเร็วด้วยนะ เพราะตอนนี้เขาอัปเดตเป็น ที เอ็กซ์ Flow สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว และล่าสุดนะ ก็สามารถตั้ง Limit Order ได้แล้วนะครับ ตั้ง Limit Order คืออะไรนะครับ เหมือนเราซื้อขายหุ้น นะครับ ซื้อขาย พวก โทเค็นต่างๆ บน Binance อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากได้ราคา Market ราคา Market คือแบบเคาะกันหน้ากระดานเลยครับว่าเฮ้ย ตอนนี้มันอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า คุณก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า อย่างนี้ แต่ถ้าคุณอยากต่อราคาเนาะ ก็สามารถมาติ๊กตัวนี้ได้ครับ เป็น Limit Order ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยเหรียญ ซิป เหมือน Space ซิป นะครับ ตอนนี้มันอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถ้าคุณอยากได้ราคาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ก็เข้ามาที่ Limit Order นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเจ้า หนึ่ง ซิป เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า หรือ ศูนย์จุดหกห้า ได้อะเนี่ยมันจะขึ้นกราฟมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะ swap กี่เหรียญนะสมมุติเราผมจะ swap ร้อยเหรียญนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าคุณจะได้เหรียญอย่างที่ว่าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตั้งค่า expire in เนี่ยครับก็คือตัว limit order เนี่ยจะตั้งค่าได้สูงสุดถึง สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันนะครับ เมื่ออทำการ approve contract อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะมีปรากฏบนนี้นะครับว่าเราตั้งออเดอร์อะไรไปเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อย่างนี้เห็นเลยนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณไม่พอใจหรือว่าคิดว่าเอ้ยฉันอยากจะต่อราคามากกว่านี้ หรือจะยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็ทำการ cancel ออกนั่นเองนะครับ มันก็จะทำการ cancel ตัวนี้ออกนะครับ ก็เสียค่า บี เอ็น บี นิดหน่อยเนาะนะครับสำหรับ เอ พี ไอ ที่ทาง Arken นำมาใช้ก็คือมาจาก one inch นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโตคอลของ one inch limit order นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะนะครับนี่ซึ่งตัวนี้เนี่ยคนจะ access ได้นะครับ คือไม่ได้เป็นคนทั่วไป access ได้นะ ต้องเป็น developer ที่ partner กับ one inch นะครับเนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รองรับ multi chain ด้วยนะครับ ซึ่ง Arken เองก็ทำหลาย chain แล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยสามารถทำ stop loss ได้นะครับ trailing stop auction นะครับ แล้วก็มีอะไรอื่นๆ อีกของ one inch นะครับ เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และน่าจะเป็นตัวที่จะมาทดแทน Centralized Exchange ได้ในอนาคตนะครับ จริงๆ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เพราะว่าบน Arbitrum เอง Optimism เอง หรือบน Ethereum เองเนี่ยมีพวกมี Perpetual Swap มีตั้ง Limit Order Stop Loss ต่างๆ เนี่ยมีให้ใช้งานกันหมดแล้วนะครับ แต่บน Binance Smart Chain เนี่ยยังโหว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่นะ ก็ยังไม่ค่อยมีใครเอามาใช้กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่สามารถใช้ฟรีนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง stake หรือไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะสำหรับตอนนี้นะครับ โอเคสำหรับอื่นๆเนี่ยของ Arken Finance ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นเหรียญทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สามารถดูกราฟดูอะไรต่างๆ แล้วก็ swap ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกดีเหมือนกัน แล้วก็ผมจะใช้แทน Poocoin ในหลายโอกาสด้วยนะครับ ซึ่ง Poocoin เองเนี่ยอ่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียอยู่เนาะ ก็คือข้อดีเนี่ยมันสามารถอัปเดตได้เป็นบล็อกรายบล็อกเลยนะครับ แล้วก็ดู แอล พี อะไรต่างๆ ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าคุณอยากปลดฟีเจอร์ใหม่ๆ คุณต้องเติมเงินเข้าไปนะครับ หรือซื้อเหรียญของเขาเก็บเอาไว้เนาะ แล้วก็มีพวกอ่า price bot อะไรต่างๆ เนี่ย หรือเป็น multi chart นะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่าง แต่ตอนนี้เนี่ย Arken เขาใช้ฟรีนะ ผมก็ใช้ฟรีไปก่อนนะครับ แล้วพวกฟีเจอร์ต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะ cover การใช้งานทั่วไปนะครับ อย่างข้างล่างเนี่ยมันจะมี liquidity info อยู่ว่าจำนวนเหรียญใน pool เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เล่นเกมเนาะว่าแบบ เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยเหรียญมันใน pool มันเหลือมากเหลือน้อยยังไงนะครับ ถ้าเหลือน้อยเนี่ยราคามันจะสวิงมากนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสูง แต่ถ้าเหลือเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำการจ่าย reward หรือสามารถ swap ได้จำนวนมากๆนะครับ และที่น่าสนใจคือมันเราจะรู้ได้ว่า เขาวาง แอล พี ที่ไหนบ้างนะครับ อย่างเหรียญ อย่างเหรียญชิลเนี่ย อย่างเหรียญ เหรียญตัวนี้เนี่ยเขาก็จะวาง pool ไว้ที่ Pancake F-Swap อะไรต่างๆนะครับ หรือ Gala เองนะครับ เนี่ย Gala ก็จะมี Pancake มี อ่า Baby Swap อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ จะมีข้อมูลปรากฏแบบนี้เนาะ และ อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นมาหน้า Market ต่างๆนะครับ แล้วก็มี อ่า AirDrop นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาทำการแจก AirDrop ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ <coughs> ในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ แจกไปแล้ว สิบ ล้านเหรียญนะครับ ก็จะมี สาม tier นะครับ ก็คือด้วยกันคืออันแรกเนี่ยคุณต้องใช้งานของเขานะ นะครับ swap กี่ครั้งล่ะ ผม swap ไป ยี่สิบ ครั้งเอง ผมก็ได้มานิดเดียวนะครับ แต่ถ้าพวก swap เป็นแบบ อู้ แบบ swap มันเป็นได้ร้อยครั้งเนี่ย มันก็จะได้เยอะขึ้นตามนี้นะครับ มี trading competition นะครับ คุณ swap เยอะขนาดไหนนะครับ ตัวนี้มันรวม เขานับรวม stable coin ด้วย ผมก็ swap ไม่เยอะครับ สามแสน กว่าบาทเองนะครับ อันดับต้นๆนี่ swap กันเป็น สิบ สิบ ล้านบาทอะนะครับ แล้วก็อีกที่เหลือก็จะเป็น random เนาะ หนึ่งแสน Arken นะครับ ตอนนี้เขายังไม่แจกเหรียญนะครับ ยังไม่มีเหรียญในตลาดนะครับ อย่าเผลอไป swap ของเทียมหรือ อ่า scam เด็ดขาดนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึง แต่เหรียญเนี่ยน่าจะไว้แจกเป็นแบบเป็นแนว governance เป็นแนวแบบอ่าไว้โหวตอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ หรืออาจจะมีการ stake เล็กน้อยเพื่ออ่าใช้งานสิทธิพิเศษหรือฟีเจอร์บางอย่างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Warden นะครับ หรือ Poocoin นั่นเองนะ อันนี้เดี๋ยวน่าจะมีรายละเอียดออกมาปีหน้านะครับ โอเค ก็ภาพรวมก็คงประมาณนี้เนาะสำหรับ Arken Finance นะครับ อย่างที่บอกคือเป็นแพลตฟอร์มคนไทยที่ทำออกมาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ใช้งานกันแล้วนะ อย่างหลายๆคนตรงนี้ก็เออเปลี่ยนมาใช้จาก Poocoin เนี่ยมามาใช้ Arken หมดแล้วนะครับ เพราะสามารถดูกราฟและหน้าตาต่างๆมันสวยกว่า รันบนมือถือก็ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ